โต
โอ้ยได้แล้วได้แล้วเนาะได้
แตก
ฮะ
แล้ว
โอ้
โอ้
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วเนาะ <laughs>
เออได้แล้วเนาะ
โอ้ยขอไม่ได้ซื้อนั่งว่าเสียใจแท้ฮะนี่
ได้ทั้งตัวทั้งติ่งแล้ว
บอ
โอ
ด
ได้ทั้งตัวทั้งติ่งแล้ว
้
ปาดอันได้
เพิ่นให้แม่นอีหลียังว่าเพิ่นให้แม่นอีหลียังว่า
อุ้ยอยากไปอยากไปดิบาทนี่อยู่ไสเกาะ
เออฮะ
อยู่ไสเกาะนี่
อยู่ชัยภูมิเนาะ
ถือกสามตัวได้จักล้าน
ฮะ
ได้จักล้านถือกสามตัว
โอ้ยบ่ได้หลายดอกแต่ว่าหังได้อยู่ได้อยู่ดอกบ่ได้หลายดอก
ได้ทั้งตรงทั้งโตดบ่
แต่ว่างวดต่อไปก็จะขึ้นไม่อีกฮะ
ได้ทั้งตรงทั้งโตด
การซื้อไอ้เก้าหกหกแล้วก็ซื้อหกเก้าเก้าหกเนาะ
เออเก้าหกหกหกเก้าเก้าหก
นั่นล่ะ
ถือกสามตัว
ซื้อทั้งล่างทั้งบน ซื้อข้างล่างกันทั้งล่างซื้อข้างล่างพร้อมซื้อบนพร้อมเนาะ
เอาสมกับเพิ่นว่าอิหยังเกาะผีไปเหยียบกองสลากบ่จ้า
เออนั่นแล้วเราว่าเราไปเหยียบกองฉลากมาแล้วกันยังว่าเรา
เออ
โอ
ดีบ่ดีอันยี่ห้อใดรางวัลที่หนึ่งผู้นี้กันแม่นซื้อลอตเตอรี่ไหม
้ โอ
โอ้
้
ที่แม่นยี่ได้ฮอดรางวัลที่หนึ่งผู้นี้น่ะแม่นซื้อลอตเตอรี่น่ะ
ค่ะ เอาได้ซ้ำนั่นก็เอาแล้วอยู่อันแถวใดนี่อันอยากไปที่บาทนี่
เออเดี๋ยวอันเดี๋ยวมาหาเด้อโอ้ขนหัวลุกหาเลย
โอ้
โอ้
ขนหัวลุกยาบยาบเลยนี่ไหม
เขา
โหยาบยาบเลย
เอา ที่เขาว่าถือโจรว่าได้สร้างบ้านหลังละล้านสองสามหลังบ่
เออนั่นละนั่นละมองนี่ละรวดอ่ะมองนี่ละรวดอ่ะ
โอ้
เอา
คักแท้
รอบรอบนี้คือเขาเขามาอุ้มลงจากโพนไหมครับ
เขาลากขา
ไม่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 แต่แต่ให้ตัวงามจริงๆเลยงวดนี้แหละ
ตัวงามเลย
เออออกมางามๆเลย
โอ
สว้ยๆเลยแหละ
อันพ่นที่ว่าผีดึงแอวอันอิหยังเกาะอบตลงนำบ่
อันบ่เอาบังไม้อีก
โอ้คือหลายมองแท้
มันมีหลายหม่องว่ามีหลายมันมีหลายหม่องมีแต่หม่องเจ๋งๆเจ๋วๆเลยนี่ไหม
โอ้
โอ
อยู่ไกลกัน้บ่หันนี่
อยู่อันนี้อยู่ข้างๆบ้านละ
อื
อยู่ใกล้ๆบ้านละออกไปทุ่งนากับแม่นนั่นเนี่ย
ม
กี่งวดแล้วครับเขาได้มานี่
แต่อันนี้ต้องต้องขี่รถฮะ
เขาได้มากี่งวดแล้วครับ
แต่ว่าเพิ่นเคยได้มาแต่ว่าเพิ่นก็ล่างไปโดนแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นคิดจังไดบ่จังแปวอีกแหมเพิ่นคิดจังไดบ่จังแปวอีกมีมันสิมีแล้วแนวดึงดูดใจเพิ่นซั่นวะ
อืม ผู้ใดไปเอาจ้ะ
การตอนแรกเพิ่นก็สิมาเอื้อนล่ะบัดนี้บ่อยู่บ้านเพิ่นเลยไปเอาเอง
โอ้เพิ่นเป็นพราหมณ์บ่
เพิ่นไปเอามื้อเนี่ยมื้ออันที่ว่าไอ้วันพระใหญ่มื้อออกพรรษาเลยน่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขายไอติมเล็กน้อยจึงไปเด้อเล็กน้อยมันค่อยถ่ากินไอติม
เพิ่นเป็นพราหมณ์แม่นเนาะ
อืมเพิ่นขายไอติม
จ้าเอาขายขายขาย
เพิ่นขายไอติมก่อนเนาะ
รวยละแจกเลยป้า
<laughs> เดี๋ยวจะไปหารอบนี้
แจกเลยแจกเลยไอติมหัน เออ เข้าสามตัวพุ่นเด้อเลขเราบ่ธรรมดาพี่น้องคะผู้ใดอยากไปพิมพ์รอกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่คอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากให้เบิกทรัพย์กับโอปอไปบ่เนาะค่ะเนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะคือบ่ถือเฮาสิมีค่าน้ำมันไปบ่ล่ะ
ครับผม ยังวะ
จั่งว่าโอ้ยข้อยคิดอยู่เดะข้อยสิซื้อนำดีบ่น้อข้อยว่าข้อยคิดอยู่เดะคันแม่นซื้อสิได้นำเพิ่นหลาย
เดี๋ยว เดี๋ยวรอเพื่อนขายไอติมก่อนนะฮะ เพื่อนขายไอติมอยู่ชัยภูมินะครับ
อืม ขายอยู่แถวใดจ้านั่น
บอกกันบอกจ้ำขอเก้างวดอยู่
โอ้ให้ถูกนำแหน่เด้อ
เออ
แม่อันเอาก็บอกเราเด้อก็คืออันบ่แม่นอันที่ถึงเบิดประเทศบ่เดียวจากพวกเจ้าไปอ่ะ
โอ
ป๊าด้ให้ข้อยถูกนำแหน่ข้อยก็
เอ้โอ้ยก็อยากให้ถึกอยู่ตัวกันจังซั่นสิบอกเด้อเนาะบอกย้ำซ้ำพุ่นวะ
ซื้อเลขจนเบิดเงินล่ะ โอ้ย
บอกเจ้าย้ำซ้ำพุ่นว่าอันเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปกองฉลากมาสนอกมาบอกตีสี่สนอก
โอ้จักแล้วว่าแม่น
เพิ่นไปเหยียบกองฉลากมาว่า
เว้าเล่นเว้าอีหลีเออ
มาตีสี่แม่มาเข้าฝันตีสี่แม่
บ่
เขาเขาฝันกับว่าเขาฝันไปมาเข้าฝันข่อยผู้เดียวเด้
อื
ไปถามเบิ่งเบิดแล้วขนาดข่อยบ่ได้ไปเอาเด้น่ะเพิ่นยังมาเข้าฝันข่อยเนาะ
ม แต่ว่าเจ้าที่สองที่ไปเอานี่บ่คือเนาะ
อันเจ้าที่สองนี่
มีแต่อุปสรรคเนาะ
สองเที่ยแล้วสองเที่ยแล้ว
เออบ่เข้าเนาะ
เที่ยเที่ยก่อนก็ให้หนึ่งสี่หนึ่งกับสามศูนย์
<coughs> อืมบ่เข้าพอดี
เที่ยนี้ก็ให้ห้าหกสอง
อืม
บ่เข้าบ่เข้าจักงวดบ่ไปแล้ว
อืมๆ
แม่นเพิ่นมาก็บ่ไป
เอาหม้องนี้แม่นกว่า
แม่นพระเพิ่นมาก็บ่ไปเอาหม้องนี้ดีกว่า
จ้ะ
หม้องนี้ยังมีเปอร์เซ็นต์หลายกว่าเลย
เป็นนำภูมิเนาะ
ซื้อเป็นมีเปอร์เซ็นต์หลายกว่าเลยเพิ่นให้คักให้แน่เนาะ
จ้าให้คักให้แน่
เพิ่นนั่น อันอยู่อันมันเป็นพ้นน้อยๆดอกเป็นต้นบักขามโอ้ฝนยี่ตก
เป็นโพนปู่ตานี่บ่จ้า
ฝนคือ แมนแมนมีห่านมีห่านอยู่
เออเพิ่นเอิ้นปู่อิหยังหั้นน่ะ
อันผีไตแหกว่าซั่น
ผีตาแหก
อันอยู่น้ำนานนะ
โอ้ปู่ตาผีนาเนาะ
แมนแมนอันทำนองนั่นล่ะ
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นไปเหยียบกองสลากมาแล้วแน่นอนแต่ว่า
เพิ่นไปเหยียบกองฉลากมาแล้วแหมเพิ่นว่าจังซี่แหม
เอาหยังไปเลี้ยงเพิ่นค่ะบาดนี้
อันมื้อนั้นซื้อเหล้าไปเพิ่นก็สิแม่นว่าโอ้บักนี้ซื้อเหล้าถูกใจก็สิมาบอกกันว่า
โอ้เพิ่นมักกินเหล้า
ผู้อื่นเพิ่นบ่ซื้อเนาะ
เหล้าไหไก่โต
ผู้อื่นเพิ่นบ่ซื้อเหล้าให้เนาะ
จ้าเหล้าไหไก่โตจั่งซี้บ่
อันบ่ซื้อเหล้าไปอันไอ้เซ็นเพิ่นละมื้ออันแปลวนะเพิ่นก็สิว่าบักนี้ซื้อเหล้าให้กูกินก็สิไปบอกว่าเพิ่นสิว่าซั่นว่า
จ้า อื
เพิ่นสิมักเหล้าจุดลองเบิ่งอ่ะ
มอือ จ้า
เพิ่นจังมาบอกคนซื้อเหล้าให้แหม
อืม
ครับ
คนซื้อน้ำซื้อน้ำแดงเพิ่นบ่บอกแหมเนาะเพิ่นเพิ่นบ่ไปหาเนาะ
อืมๆๆจ้า
อื ม
เพิ่นบ่ไปหาเพิ่นมากินนั่นเหล้าไหไก่โตเว้าซื่อๆซะเถาะ
เออกันนั่นก็สิว่ากันนั่นก็สิเลี้ยงเพิ่นอีกอยู่สิเลี้ยงเพิ่นอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ อืม
คือจะขอเก้างวดใช่ไหมครับ
สิเลี้ยง คุยกับอันจำไปว่าเอาจะเก้างวดเด้อจำซั่นดอก
อันสิเอามื้อใดโทรบอกทางช่องในเด้อจ้าเด้อโอปอกับเบิกทรัพย์สิไปเบิ่งนำ
เดี๋ยวอัน ไอ้คุยคุยกันว่าวันพระนี่ล่ะเกี่ยวต่องวดให้เบิ่งเกี่ยวต่องวดว่ามันมันสิเป็นวันพระที่ฮอดน่ะ
วันพระ วันที่เท่าใดฮะเดี๋ยวไปเบิ่งยี่สิบเอ็ด
ต้องเบิ่งปฏิทินต้องไปเบิ่งปฏิทินก่อน
จ้าจ้าเดี๋ยวสิไปอันเดี๋ยวสิไปหา
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นเพิ่นยากกันกับงานศพอยู่
จ้า
เพิ่นเผาศพมื้อนี้ล่ะ
อ
เผาศพแล้วมื้อนี้ก็ต่อไปก็สิบ่ยากดอกเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบุญอิหยังดอกมั้ง
ืม ขอเก้างวดเนาะค่ะเนาะ
ขอขอว่าเอาเก้างวดคันได้เก้างวดเดียวอันไอ้มโหรีมางานให้ซะนี่
โอ
อืม
้
สิจัดมโหรีให้เลยสิเพราะว่าลั่นปากไว้แล้ว
ครับ
อืม
จัดมโหรีแล้วก็สิจัดอันผ้าหวานผ้าขาวอีหยังก็สิจัดผลไม้รากไม้ก็จัดใหญ่เติบพุ่นละไป
อืม
ประมาณเดือนห้าหรือเดือนหกปีหน้า
ค่ะ โอเคจ้ะ
พุ่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันสิโทรหาแล้วโทรมาบอกย้ำอีกเที่ยเด้อจ้าเด้อ
ครับ เออก็นั่นนั่นก็จังค่อยเว้ากันจังค่อยคุยกันเดี๋ยวสิบอกดอก
จ้า เอาเอฟซีท่านใดรอเนาะค่ะ
เออสิสิบอกอยู่
ครับ
ก็
ดอกสิบอกอยู่
คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะมีผู้อยากได้นำเนาะ
ครับผม
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
เออก็แม่น แม่นแม่นแนวทาง
ค่ะ ต้องขอบคุณเชียร์พี่น้อง
ครับ นี่ครับ
โอ้ย ผีเหยียบกองสลากเหยียบตึ๊บตึ๊บตึ๊บทางโตโตด
โอ
มันได้ทึ่ง้ตรงทึ่งโตด
ครับ
ผู้ใดอยากได้ คอมเมนต์ใต้คลิปว่าให้เบิกครับไปบ่ก็โอปอไปเอาฮอดหมองบ่ให้ไปบ่พี่น้องคอมเมนต์เลย
ชัยภูมิ ชัยภูมินะครับ
แมนแต่ว่าซื้อเลขบ่ถือพี่สิมีค่าน้ำมันไปน้ำเพิ่นบ่ล่ะ
<laughs>
ไปลุกกับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดจนบักหลาย
ไปรูปกับเลขลับนี่แหละ <laughs>
โอ้ย ดับนอดับแนวพี่น้อง
เออ ไม่เป็นไร
เฮ็ดจังใดเอาลองคอมเมนต์มาเบิ่งใจดีอาจสิไปฮอดหมองเลยพี่น้อง
ครับผม อ
คอมเมนืต์เอาเบิ่งเด้อรับชัยภูมิแตกสามตัว
ม
ให้เก้างวด
ครับผม ไหนยกให้ดูอีกรอบหน่อยครับ
นี่นี่นี่สิว่ากี่คุยได้นี่
อื ม อันนี้คือลับชัยภูมินะเอฟ
แมน
ซี นะ ที่ว่าผีดอนปู่ตาน่ะมาบอกนะครับ
ใช่
บอกว่าไปกองสลากนู่นน่ะ
ที่ อืม
โอ้ คักเนาะ เอ้า ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผม
อ่า